รู้จักไอ้เท้งกันไหมครับไอ้เท้ง เราลงพื้นที่มาร่วมทุกข์ร่วมสุขเราไม่มีอะไรมาแจกไม่อยากจะไปสร้างระบบบุญคุณระบบอุปถัมภ์ พอเปิดเจอคลิปไอ้เท้งเวลาพี่น้องคนไทยเราเดือดร้อนนะเนาะไม่ว่าภาคไหนภูมิภาคไหนเนี่ยไม่มีใครก็สนใจหรอกว่าตรงนั้นนะเขาเลือกพรรคสีแดงสีส้มสีน้ำเงินใครที่มีกำลังจะช่วยตรงไหนได้เขาก็ร่วมด้วยช่วยกันตามศักยภาพของแต่ละคนเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัครจิตอาสาเขาก็ไปช่วยกันพวกมึงไม่ช่วยมึงก็อย่าไปพูดให้มันกวนประสาทเขาเลยได้ไหมสมองนี่นะสิ่งที่คนพูดออกมาเนี่ยมันก็ต้องออกมาจากสมองคิดนะพวกมึงนี่เกินเยียวยาแล้วอ่ะมีคนเฮเฮอยู่หน้าเวทีอีกนะน้ำท่วมหุงหากินไม่ได้น้ำดื่ม
ประชาชนครับด่าไอ้เท้งไอ้เท้ง <laughs> ไอ้เท้งมันพูดกวนประสาทพูดไม่ พูดแบบ เขาเรียกว่ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำนี่ประชาชนเขาด่าเลยนะมึงไม่ช่วยมึงไม่อะไรมึงก็อยู่เฉยๆเถอะนี่มึงมาพูดกวนประสาทหาว่าเป็นบุญคงบุญคุณโอ้ย เราไม่อยากจะเป็นบุญคุณแล้วไม่อยากจะอุปถัมภ์อะไรของมันนะ นะแต่ถามว่าไอ้พวกนี้ย้อนแย้งนะย้อนแย้งเพราะอะไรพี่น้อง ย้อนแย้งว่าเพราะ ไม่ถนัดบริจาคถนัดแต่ขอรับบริจาคพรรคมันนะ นะโอ้รับบริจาค20 ล้านนี่เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ถนัดให้ถนัดแต่เอาอย่างเดียว นะ โอ้นะครับรับขอบริจาคเก่งแต่ว่าเวลาจะบริจาคคนอื่นนี่ไม่อยากจะเป็นบุญคุณโอ้ ไอ้พรรคนี้นะ ย้อนแย้งและที่สำคัญนะไอ้วิโรจน์นี่ก็ไปแจกน้ำแจกอะไรอยู่นะ มันก็เคยไปแจกอยู่นะไอ้พรรคก้าวไกลก็เคยไปแจกอยู่แต่มาวันนี้บอกโอ้ยหนักแล้วสมองมึงนี่หนักแล้ว นะครับไอ้พรรคนี้มันหนักแล้วนะ เขาไม่ได้มาคิดถึงบุญคงบุญคุณอะไรหรอกเวลามันน้ำท่วมมันอะไรเขาก็คิดถึงแต่การช่วยเหลือมีแต่มึงนี่แหละมาคิดถึงบุญคุณบุญเคินนะ นะครับกลัวเนี่ยกลัวเขากลัวคนที่จะรักสถาบันหรือไง ว่ามีโรงทานมีโรงอะไรไปน่ะ กลัวคนจะรักสถาบันมากเน่ไม่อยากให้มันเป็นบุญคุณกันเน่ ไอ้พวกด้อมส้มก็มากินกันนั่นน่ะไม่ใช่ว่าอะไรนะ เลือกพรรคร่มเจ้าเลือกพรรคร่มสถาบันแต่ว่าก็มากินข้าวพระราชทานกันนะ เขาก็ให้กินนะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนั่นนะ ใครอยากมากินก็มากินนั่นนะเขาก็ไม่ได้แบ่งว่าคนนั้นไม่ได้เลือกฉันคนนั้นล่มล่างคนนั้นไม่ล่มล่างฉันไม่ได้เลือกเขาก็ไม่ได้เลือกเขาก็แบ่งกันให้หมดทุกคนนะลงครัวพระราชทานนั่นนะ นะครับแทนที่จะพูดให้คนนี่ช่วยกันนะบริจาคกันนะ อะไรก็ว่าไปไอ้นี่ยิ่ง โอ้ชอบจริงๆชอบไปเกิดความขัดแย้งชอบไปเกิดความอะไรกันแล้วหน้าเวทีก็เฮ่เฮ่อีกนั่นน่ะ พวกนี้พวกบ้าพวกเพี้ยนพวกเขาเรียกว่าพวกแปลกแยกพวกสังคมไม่ต้อนรับพวกครอบครัวไม่อบอุ่นนี่นะ นะไอ้พวกครอบครัวไม่อบอุ่นไอ้พวกขาดความอบอุ่น นะครับ นะไอ้พวกขวางโลกขวางจักรวาลพวกนี้ นะเขาทำอะไรก็จะขวางเข้าไปหมดนะ อะไรที่เขาจะทำดีทำดีนะไอ้พวกนี้ขวางหมดทุกสิ่งทุกอย่างแหละมันไม่อยากเห็นคนอื่นก็ทำดีเห็นคนทำดีไม่ได้ นะเขาแจกถุงยังชีพถุงพระราชทานอะไรก็กลัวคนจะรักสถาบันไงก็มึงไปพูดอย่างนั้นน่ะกลัวคนจะรักสถาบัน กลัวคนจะคิดว่ามันเป็นบุญคุณไม่อยากจะให้เป็นบุญคุณอยากจะแซะอยากจะเสียม นะ อยากจะเสียมให้คนเขาแตกแยกอยากจะเสียมให้คนเขาไม่รักกันไม่สามัคคีกัน นะ ไอ้คนที่ไปเยี่ยวเยี่ยวนั่นก็โอ้ยก็ประสาทจะกินตาม นะ เขาแจกเขาคนไทยเนี่ยรักสามัคคีกันนะเวลามีอะไรมีก็ช่วยเหลือกัน นะเวลาเดือดร้อนเดือดทุกข์ได้ยากคนจากจังหวัดนั่นจังหวัดนี่ก็ไปช่วยกันเห็นไหมไอ้ตอนที่ว่าไอ้หมูป่าติดถ้ำนั่นนะโอ้ไปช่วยกันหมดแต่ถ้าไปพูดแบบนี้นะ แล้วก็กลัวจะเป็นบุญคุณลอง โอ้ยแตกแยกกันเลยแหละไม่มีใครอยากไปช่วยกันเลยแหละ นะ ไปช่วยหมูป่าก็จะเป็นบุญคุณว่างั้น คนไทยนะเขาช่วยเหลือกันหมดเขามีจิตใจเมตตายกเว้นพวกแกนั่นแหละ นะจิตใจทำด้วยอะไรก็ไม่รู้
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ